Area 51 ซึ่งที่นั่นทุกคนต่างเรื่องลือว่ามีแต่เอเลี่ยน แต่จริงๆแล้วที่แห่งนั้นน่ะ แม่งมีแต่ killer ไอ้ชิบหาย สวัสดีครับ ผมเจสันวอ ผมเป็น killer เพียงคนเดียวที่เปิดให้เล่นฟรี และทุกคนก็ต่างใช้ผมอย่างถูกวิธีและผิดวิธี เพราะฉะนั้นถ้าใครเจอผม ผมนี่แหละจะเป็นฝ่ายวิ่งหนีคุณ
สวัสดีผมครูคิด ผมนั้นรักพ่อผมที่สุดเลย เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ทุกคนจอยทีมครูคิด ไอ้สัตว์กูเนี่ย
สวัสดี <coughs> สวัสดีครับผมจอห์นโด พวกคุณรู้ไหมว่าเมียผมอยู่ไหน ผมคิดถึงเมียเหลือเกิน ผมอยากเจอเมีย แต่กูก็ฆ่าเมียไปแล้วนี่หว่า สวัสดีครับผมวันเอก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  ผมชื่นชอบในการตามล่าเชลเลสกี้ และก็ลูกน้องของผม จนการฆ่าลูกน้องของผมนั้นมันบานปลาย จนต้องขึ้นโรงขึ้นศาลกันเลยทีเดียว ไปดูคลิปคุณกันได้ สวัสดีครับผมโนริ ผมนั้นเป็นทั้งแฮกเกอร์และเจ้าของลัทธิโนริอีกด้วย เพราะฉะนั้นถ้าพวกคุณสนใจมาเข้าร่วมลัทธิกับผมได้ ถ้าพวกคุณอยากตัวม่วงอะนะ สวัสดีครับผม PCX
เดี๋ยวมึงมาไงเนี่ยเฮ้ย
Innocence does get you far.
และนี่มึงมากับเขาด้วยเหรอเนี่ย
Oh,